สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะ มาชมสวนที่วันได้ปลูกต้นมะม่วง ต้นกล้วยนะคะ ที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้ผลผลิตก็กำลังออกเต็มที่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงกล้วย ที่มีผลผลิตสามารถที่จะนำไปจำหน่ายได้แล้ว ซึ่งมีแม่ค้ามารับถึงสวนนะคะ ตอนนี้วันก็จะมารีโนเวทสวนให้เป็นสวนผักและผลไม้ วันก็ได้ปลูกกล้วย ปลูกมะม่วง ปลูกข่า ซึ่งเป็นข่าเหลืองพื้นบ้าน และข่าที่นำมาจากป่ามาปลูกไว้ที่สวนแห่งนี้นะคะ ต้นข่าเหลืองก็จะเป็นลักษณะนี้ ข่าป่าก็จะเป็นต้นเล็กๆนะคะ ซึ่งมีกลิ่นที่ค่อนข้างหอมและรสชาติเผ็ดมาก ตอนนี้วันก็ปลูกผักปลังไว้ ให้เจริญเติบโตแบบนี้นะคะ และมีแคแดง ที่ปลูกไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ส่วนมากที่สวนแห่งนี้ก็จะเป็นต้นไม้กวาด ที่คุณแม่ได้ปลูกไว้ประมาณ 10 ปีที่แล้ว ตอนนี้วันก็ลองปลูกมะพร้าวน้ำหอมเพิ่ม และที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวกผลไม้ เป็นฝรั่ง และมีต้นขนุนด้วยนะคะ ที่สำคัญก็จะมีผักชะอมด้านหน้าโน้น ที่วันได้ปลูกไว้ประมาณ 20 ต้นเมื่อปีที่แล้ว และมีผักคะน้าชายาที่ปลูกไว้บริเวณหน้าสวนแบบนี้ เราก็จะมารีโนเวทสวนที่มีเนื้อที่ประมาณ 2 งาน เนื้อที่ตรงนี้ว่างอยู่เพราะว่าปีที่แล้วยังไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่ม ปีนี้วันก็จะมาปลูกกล้วย มะม่วง ฝรั่ง และผลไม้ต่างๆนะคะ ด้านหน้าโน้นก็จะเป็นต้นไผ่สามกอและต้นไม้สูง ประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนะคะ ประมาณ 4 ต้น เราก็จะมารีโนเวทสวนแห่งนี้ให้เป็นสวนแห่งผักและผลไม้ ที่สามารถจะมีผักและผลไม้รับประทานทั้งปี ก็จะมีต้นขี้เหล็กที่ปลูกไว้รอบๆสวน แต่ที่สำคัญก็จะเป็น ต้นกล้วยนะคะ เพราะว่ากล้วยเป็นพืชเศรษฐกิจ สามารถที่จะ ทำให้มีรายได้ตลอดทั้งปี เพราะว่า กล้วยที่นี่ก็จะรับซื้อเป็นเครือ ชั่งกิโลขายนะคะ กิโลก็ประมาณ 7-8 บาท ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้า ส่วนมากที่สวนก็จะปลูกกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ที่สวนปลูก ไม่ค่อยได้เพราะว่า กล้วยที่นี่จะไม่ได้รดน้ำนะคะ เพราะว่าไม่มี น้ำรด ส่วนมากก็จะเป็นน้ำประปา แต่ถ้าเราปลูกไว้เยอะแบบนี้ก็จะ ไม่ได้รดน้ำ กล้วยน้ำว้าจะทนแล้งได้ค่อนข้างดี ใน ลักษณะภูมิอากาศของ เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเพราะว่า เขตอำเภอขุนหาญ ดินก็จะเป็นดิน ภูเขาไฟนะคะ ส่วนมากที่สวนก็จะเป็น ดินที่นำมาจากภูขมิ้น ซึ่งเป็นดินที่มี หินผสมมาด้วย นี่ก็จะเป็น ผักติ้วนะคะ ที่ปลูกไว้ ตอนนี้ผักก็เจริญเติบโตค่อนข้างดี ปลูกไว้ประมาณ2ต้น เอาไว้ ใส่แกงนะคะ ก็เป็นพวกต้นแคที่ปลูกไว้ แคแดงและ แคขาว กล้วยที่นี่ก็เจริญเติบโตค่อนข้าง ดีมากนะคะ ค่อนข้างสูงเพราะว่าดินที่นำมาถม ก็จะเป็นดินที่มี ส่วนผสมของ หิน ทำให้ดินที่นี่ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ทำให้ต้นกล้วยของวันนะคะ มีลักษณะต้นที่ ค่อนข้าง แข็งแรงและ สูงมากนะคะต้นกล้วยที่นี่ อีกไม่นานแม่ค้า ที่ตลาดก็จะมา รับซื้อถึงสวน ทำให้เรา มีรายได้เพิ่ม โดยที่เราไม่ต้องออกไป ขายตาม ท้องตลาด ก็จะปลูกไว้เป็นแถวแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหิน ทำให้กล้วยที่นี่ได้รับความชุ่มชื้นและ มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมาก อีกไม่นานมันก็จะมา ปลูก กล้วยและผลไม้เพิ่มตรงที่ว่างแห่งนี้ อีกประมาณครึ่งงานนะคะ มันก็จะลงกล้วยและพวก ต้นลำไย มะม่วง และผักต่างๆไว้รับประทาน ถ้าเหลือเราก็สามารถที่จะ จำหน่ายได้ กล้วยที่เราปลูกก็จะห่างกันประมาณ 3-4 เมตร เพราะว่ากล้วยเวลาแตกกอขึ้น ก็จะมีลักษณะ เกือบชิดกันแบบนี้แล้วนะคะ ที่สวนปลูกไว้ประมาณ ปีนี้ปีที่2ก็ได้ผลผลิตไปค่อนข้าง เยอะมากแล้วนะคะ นี่ก็เป็นความภูมิใจของ ชาวสวน แบบวันนะคะ ที่ใช้เวลาว่างมา ปลูกผักและผลไม้เพิ่ม เป็นการเพิ่ม มูลค่า และ มีรายได้เพิ่ม ทำให้เรามีความสุข มีอากาศที่บริสุทธิ์และ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สูงสุดนะคะ ดินที่นี่ก็จะเป็น ดินที่ผสม หิน มาด้วยทำให้ กล้วยและ ผลไม้ผักต่างๆเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีมากนะคะ อีกไม่นานมันก็จะมาทำความสะอาด ใบกล้วย เราก็จะตัด ใบที่แก่ทิ้งแบบนี้เพื่อที่จะ เป็นปุ๋ย เราสามารถที่จะนำปุ๋ยสูตรเสมอ มาใส่กล้วยเพื่อความเจริญเติบโต ส่วนมากวันก็จะใช้ปุ๋ยสูตร เสมอนะคะสูตร15 15 15โรยตามโคน ต้นกล้วย ใช้ประมาณ 5-6 กิโลนะคะ แต่ตอนนี้กล้วยเจริญเติบโตมากเราก็จะใช้ปุ๋ยประมาณ 1 กระสอบ ประมาณ50 กิโลแล้วนะคะ เพื่อที่จะทำให้กล้วยของเราได้รับ ปุ๋ยเพิ่มเพราะว่าวันไม่ได้ รดน้ำเลยนะคะ โดยที่ปลูกตามธรรมชาติ เราก็จะใช้ปุ๋ย ใส่เพื่อให้ต้นกล้วยของเรา มีความแข็งแรงและเจริญเติบโต ค่ะตอนนี้ต้นกล้วยก็ เขียวมากแล้ว เราสามารถที่จะ ทำความสะอาดได้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ต้นกล้วย ใบ ก็เริ่มที่จะ แก่แบบนี้เราก็สามารถที่จะ มาทำความสะอาดอีกไม่นานนะคะ ค่ะวันนี้วันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่าน มาชมสวน ที่วันได้ปลูก กล้วย ผลไม้และผักต่างๆไว้ เพื่อที่จะ มีรายได้เพิ่มนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ